การฝึกจิตให้รู้สึกถึงความเป็นทิพย์ ให้ลูกหลานเริ่มต้นจากการสวดมนต์ไหว้พระรัตนตรัย น้อมรำลึกหลวงปู่ใหญ่ ด้วยการสวดพระคาถายอดพระกันพระไตรปิฎก พระคาถาบูชาหลวงปู่ใหญ่ เพื่อให้จิตใจได้ตระเตรียมรวบรวมพลังไว้ก่อน ต่อไปให้ค้นหาแล้วกำหนดถึงความอบอุ่นนุ่มนวล ละมุนละไมเป็นสุขในจิตใจ นั่นแหละคือต้นกำเนิดแสงทิพย์ ใครมีวัตถุทิพยมงคลหลวงปู่ใหญ่ ให้อัญเชิญมาไว้ที่มือทั้งสองข้าง ใช้นิ้วโป้งและนิ้วชี้จับที่วัตถุทิพยมงคล แต่ถ้าใครยังไม่มีก็ไม่เป็นไร ให้กำหนดจิตและสติไว้ที่พระรัตนตรัยและที่หลวงปู่ใหญ่ไว้เป็นสำคัญ ในการเพ่งครั้งแรกแสงจะยังไม่เกิด แต่ถ้าเรารู้สึกถึงความอบอุ่นนั้น แสงจะค่อยๆเกิดเอง เมื่อแสงเกิดแล้วไม่จำเป็นต้องเพ่งที่แสงนั้น ขอให้เพ่งที่ความรู้สึกอบอุ่นนุ่มนวลต่อไป แล้วแสงจะขยายแผ่กว้างออกไปเอง เมื่อแสงเกิดมากพอสมควร สว่างพอสมควรแล้ว จิตใจเป็นสุขยิ่งล้ำพอสมควรแล้ว ก็ให้กำหนดที่ลมหายใจ ทั้งลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ให้เป็นหนึ่งเดียวกับความรู้สึกเป็นสุขนั้น ให้เกิดความอิ่มเอมใจ ให้ลมหายใจแห่งความสุขนั้น แผ่ซ่านไปทุกอนูขุมขนของร่างกาย ต่อไปเมื่อชำนาญการพอสมควรแล้ว ณ ที่ใดของร่างกายที่เป็นโรคภัยไข้เจ็บก็ตาม หรือยังอึดอัดขัดข้องอยู่ก็ตาม ให้น้อมนำความสุขจากแสงทิพย์นั้นไปสู่สภาวะนั้น จุดนั้นของร่างกาย โดยไม่คาดคั้นให้เป็นไป แบบค่อยเป็นค่อยไป ก็จะสามารถรักษาโรคภัย แก้ไขความอึดอัดขัดข้องนั้นได้ ตามสมควรแก่เหตุผลของกรรม ทุกอย่างให้ดำเนินไปด้วยความรู้สึกของจิต อย่ากำหนดเป็นภาพขึ้นมา เพราะภาพนั้นจะเป็นมายาให้มารเข้ามาแทรกแซงล่อลวงเราได้ แต่ภาพก็อาจเกิดขึ้นมาเองได้ ไม่ว่าจะเป็นภาพที่เราพอใจหรือไม่ก็ตาม เมื่อภาพเกิดแล้วอย่าใส่ใจ ให้ปล่อยไป ให้อยู่กับความรู้สึก ให้อยู่กับลมหายใจเข้าออก อย่าให้สติคลาดเคลื่อนไปจากความรู้สึกและลมหายใจ ถ้าเผลอหรือความรู้สึกแปรปรวนเปลี่ยนแปลงไป ก็ให้สติกลับมาอยู่กับลมหายใจ แล้วก็กำหนดจิตเฟ้นหาความรู้สึกอบอุ่น ละเมียดละไม อันเป็นต้นกำเนิดแสงทิพย์นั้นต่อไป ในกรณีที่เฟ้นหาความอบอุ่นละเมียดละไมไม่พบ จงอย่าโกรธ อย่าฉุนเฉียว หรือโทษสิ่งใดทั้งสิ้น ให้วางจิตเป็นกลาง แล้วกลับมาเริ่มต้นด้วยการสวดมนต์อีกครั้ง หรือหากสังเกตว่าจิตมีอาการเหนื่อยหน่าย ให้ออกไปเดินจงกรมเพื่อเปลี่ยนบรรยากาศ หรือออกกำลังกายเพื่อผ่อนคลาย เมื่อเหนื่อยกายสักนิดหน่อย ก็จะได้คลายความเครียดลง นี่เป็นธรรมดา ถ้าใครไม่พบความธรรมดาดังกล่าว แสดงว่าเป็นคนติดยึด คิดมาก ปล่อยวางยาก ก็ต้องรู้ตัว อย่าเข้าข้างตนเอง แล้วกำหนดขอกำลังอานุภาพพระรัตนตรัย ให้ใจเราไปอยู่กับพระรัตนตรัย ด้วยการสวดมนต์เบาๆ ไม่เพ่งหวังผลใดๆ ให้สวดมนต์ไปเรื่อยๆ ให้ไปอยู่ในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ สงบ เพื่อให้หลุด ให้ถอน ให้จาง ให้คลายจากความยึดมั่นถือมั่นนั้นให้ได้ ถ้าพบว่าจิตตนเองมีความยึดมั่นถือมั่น อย่าเพิ่งฝึกแสวงหาแสงทิพย์ เพราะจะยิ่งเป็นการให้อาหารความยึดมั่นถือมั่นนั้นเจริญเติบโตมากขึ้น ต้องให้คลายความยึดมั่นถือมั่นนั้นให้ได้เสียก่อน มนุษย์และสรรพสัตว์ คืออนุปรมาณูของมหาจักรวาล เกิดจากธาตุของมหาจักรวาล สิ่งต่างๆที่มนุษย์เผชิญอยู่ จึงไม่ใช่เรื่องปัจเจกของแต่ละบุคคล แต่เป็นผลพวงสืบเนื่องร่วมกัน เรื่องกรรมและผลของกรรม เป็นเรื่องที่ต้องอาศัยศรัทธาเป็นรากฐาน ถ้าใครไม่เชื่อถือ ชีวิตก็มีแต่วุ่นวายสับสน ต่อกรรมต่อเวรกันไปไม่สิ้นสุด ทุกภพทุกชาติตลอดไป ถ้าเชื่อถือและปฏิบัติบำเพ็ญตลอดทุกขณะ เพื่อความสิ้นสุดของกรรม ชีวิตจะมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นไป สู่ความพ้นทุกข์สิ้นเชิง ในท้ายที่สุด เราอยู่อาศัยบนพรหมโลกนี้ยากขึ้น เพราะเหตุว่าทั้งเราและพรหมโลกนี้ตกอยู่ภายใต้การครอบคลุมบัญชาการของมารมาช้านาน จะว่าไป มารนั้นมีทั้งมารภายในและมารภายนอก สิ่งใดที่ไม่สามารถประจักษ์ได้ด้วยอายตนะหกของมนุษย์เรา ก็มิได้หมายความว่าไม่เป็นจริง แต่มารภายนอกคือพญาวัสวตีมารและบริวารมหึมหาศาลนั้น จะมีอิทธิพลต่อเราได้ ก็เพราะมีมารภายในคือกิเลส ตัณหา อุปาทาน อยู่ในจิตใจเรา ฉะนั้นการที่เราอยู่ยากขึ้นบนพรหมโลกนี้ ก็เป็นเพราะเราด้วย ที่อ่อนแอ ปล่อยให้กิเลสตัณหา อุปาทานครอบงำใจ เรื้อรัง ไม่หมั่นทำความสะอาด ปล่อยให้เกลอะกรัง ครั้นนานๆจะล้างออกเสียทีก็ออกยากแล้ว ทีนี้พรหมโลกก็จะต้องถึงคราวล้างใหญ่ ต้องถูกขุด ถูกเขย่า เพื่อสลัดความสกปรกโสมมออกไป อย่างที่สัตว์ทั้งหลายซึ่งอาศัยอยู่บนพรหมโลกจะต้องสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ เพราะละเลยการดูแลขจัดปัดเป่าออกอย่างสม่ำเสมอทุกขณะ หรือเรียกว่าการภาวนานั่นเอง เพลานี้อาจจะค่อนข้างสายเกินไปแล้วสำหรับการแก้ไขมิให้ภัยพิบัติเกิด แต่ยังไม่สายเกินไปที่จะให้คนดีมีศีลธรรมปลอดภัย แต่ปลอดภัยก็ไม่ได้หมายความว่าไม่สูญเสีย คนดีจะต้องวิวัฒน์จิตวิญญาณตนไปสู่ความไม่ยึดมั่นถือมั่น จึงจะปลอดภัยภายใต้หลักพระสัทธรรม สมบัติทั้งปวง อำนาจราชศักดิ์ ผู้คนที่รักทั้งหลาย เรารู้อย่างยิ่งโดยถ้อยคำสอนของพระสัพพัญญูพุทธเจ้าว่า ตายแล้วเอาไปไม่ได้ แต่ไม่วายที่มนุษย์ทั้งหลายพากันติดยึด โลภโมโทสัน จนทำให้เกิดมหันตภัยทำลายล้างโลก ดังนั้นคนดีจึงต้องไม่ยึดมั่นถือมั่น หวงแหนห่วงใยอะไรอีกแล้ว ในยามเกิดมหันตภัยจึงจะทำให้ตนปลอดภัยได้แท้จริง หลวงปู่ใหญ่ขออำนวยปุญญาบารมี มหาอานุภาพสู่ลูกหลานทุกคน ให้พ้น ให้รอด ให้ปลอดภัย ปริโพธกังวลทั้งหลาย ให้จงมาลายสิ้นไป อย่าพึงเปรียบเทียบน้อยเนื้อต่ำใจกับคนชั่วที่อยู่สูงกินดี เพราะถึงคราประสบพิบัติร้าย พวกเขามิอาจหลีกหนีชะตากรรมได้ จุดหมายของพวกเขา แม้พวกเขาไม่อยากหมาย ก็คือมหาโลกันตนรกอเวจีอย่างแน่แท้ ส่วนคนดีที่ฝึกจิตไว้ดี ย่อมไปสู่ภพภูมิที่ดีตามสมควรแก่จิตที่ฝึกไว้อย่างแน่นอน